สวัสดีค่ะ สูตรการหาเป้านะคะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส แล้วก็ไซส์ S นะคะ เป็นไซส์เล็ก จากริมกระดาษ ห้า นิ้ว ห้า นิ้ว ตีมาเป็นเส้นกลางเป้านะคะ จากริมบนลง สอง นิ้ว ตีมาเป็นเส้นเอว หาเป้านะคะ ไซส์ S เนี่ยเอวจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ส่วนมากทำงานขายก็จะให้แค่เอวมานะคะ เราก็บวกสะโพก บวกได้ตั้งแต่ แปด นิ้วนะคะ เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว ตัวนี้ก็บวกไป สิบ นิ้วนะคะ ได้ สามสิบสี่ สะโพกนะคะ สามสิบสี่ นิ้ว เป้า ยี่สิบห้า ใต้ขอบ แล้วก็ใช้เป้า ยี่สิบห้า นะคะ หารสอง เท่ากับ สิบสอง นิ้วครึ่ง ลบด้วย สอง นิ้วครึ่ง สิบ นิ้วนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา สิบ นิ้ว สิบ นิ้ว ตีตรงมาค่ะ เป็นเส้นเป้า วัดขึ้นนะคะ สอง นิ้วครึ่ง สอง นิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกเป้ายื่นนะคะ ไซส์เล็กเนี่ย เราจะวัดออกมา หนึ่ง นิ้วกับ หนึ่ง กระเบียด หรือว่า หนึ่ง นิ้วกับอีก สอง ขีดนะคะ ประมาณนี้ จากมุมเราจะขึ้นมาประมาณ สาม กระเบียด ไม่เกินนะคะ แล้วก็โค้งเลยค่ะ อันนี้คือไซส์เล็ก เอ็กซ์ เอส หรือว่าไซส์ S นะคะ ไซส์ M เนี่ยเขาก้ำกึ่ง เพราะว่าถ้าไซส์ M สะโพกใหญ่ก็จะไปใช้สูตรของไซส์ L ไปเลยนะคะ แต่ถ้าสะโพกเล็กเราก็จะมาใช้สูตรนี้ได้นะคะ ไซส์ M อันนี้คือชิ้นหน้าเสร็จ ส่วนชิ้นหน้านี้เราก็จะวัดเข้าจากเอวเนาะครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นสูตรเนี่ยไม่ตายตัวนะคะ ไม่ได้เป็นกฎ ถ้าเป็นกฎนี้ต้องตายตัว เป็นสูตรเนี่ยสามารถปรับได้นะคะ ดูในส่วนของชิ้นหลัง เราสร้างแบบไม่ยางยืดนะคะ สร้างแบบเกล็ดตายหน้าหลัง สองนิ้วครึ่ง วัดลงครึ่งนิ้ว วัดเข้าครึ่งนิ้ว ตีมาเป็นเป้ายื่นด้านหลัง ตรงนี้เขาก็จะสองนิ้วครึ่ง ครึ่งนิ้วเข้ามา แต่ถ้าเป็นยางเราก็จะใช้จุดนี้เลย เพราะว่าถ้าดึงยางเนี่ยเราต้องใช้เนื้อที่ด้านหลังเนาะ จากจุดนี้เราก็จะวัดเข้ามาสองนิ้ว ถ้าเป็นยางเราก็จะนิ้วครึ่ง เขาก็จะต่างกันแค่ตรงนี้เองนะคะ แบบมีเกล็ดกับดึงยางเนี่ย ชิ้นหน้าเหมือนกันต่างกันแค่ชิ้นหลัง ก็ตีมา ขึ้นหนึ่งนิ้ว ก็ไม่ตายตัวนะคะ ตรงนี้ วัดขึ้นวัดลงได้นิดหน่อยนะคะ เป็นแค่หนึ่งนิ้วได้เป็นแค่สูตร ด้านหน้าเราก็จะวัดลงครึ่งนิ้วสำหรับฟันเอว ก็โค้ง เป้าด้านหลัง ก็จะอยู่ประมาณเส้นสะโพกเนี่ยค่ะ กับเส้นเป้ายื่นด้านหน้าโค้งมาได้เลยค่ะ จากมุมก็จะไม่ให้เกินนะคะ ไม่ให้เกินหนึ่งนิ้ว อันนี้ประมาณสามกระเบียด อันนี้คือไซส์เล็ก ก็วัดเป้าดูนะคะ เป้ายี่สิบห้า ใต้ขอบ สิบนิ้วนิดๆ ก็พอดีนะคะ อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ เอส กับไซส์ S นะคะ ถ้าไซส์ M ก็คือดูเอา ถ้าไซส์ M แต่ละไซส์เขาจะต่าง เอวจะต่างกันประมาณสองนิ้ว ไซส์ M ก็เอวยี่สิบหก แต่ถ้าสะโพกเล็ก ก็ใช้เป้ายื่นอันนี้ได้นะคะ แต่ถ้าสะโพกใหญ่ก็จะไปใช้ไซส์ L มาดูในไซส์ L
ไซส์ L นะคะ จากริมกระดาษ วัดมาห้านิ้วค่ะ ห้านิ้ว ตีมาเป็นเส้นกลางเป้า จากจากริมบนนะคะ ลงมาสองนิ้วตีเป็นเส้นเอว เป็นไซส์ L นะคะ เอวยี่สิบแปดนิ้ว สะโพกสามสิบแปด เป้า ยี่สิบหก ใต้ขอบนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอว สามสิบนิ้ว สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ เอว สามสิบสอง สาม เอ็กซ์ แอล เอว สามสิบสี่ แต่ละไซส์จะต่างกันสองนิ้วนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล เนี่ยบางทีถ้าเอวใหญ่แต่ไม่มีสะโพกนะคะ ก็ใช้ไซส์นี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเอวใหญ่แล้วมีสะโพกก็ ใช้ไซส์ใหญ่ไปนะคะ ไซส์ที่จะถัดไป อันนี้เราทำอยู่ที่ไซส์ L เป้า ยี่สิบหก หารสอง
หารสอง ได้สิบสามลบด้วยสองนิ้วครึ่งได้สิบนิ้วครึ่ง จากเอวก็วัดลงมาค่ะสิบนิ้วครึ่ง สิบนิ้วครึ่ง ตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้าสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีมาเป็นเส้นสะโพก เป้ายื่นด้านหน้านะคะใช้นิ้วครึ่ง จากมุมขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็โค้งค่ะ ด้านหน้าก็จะวัดเข้านะคะครึ่งนิ้ว วัดลงครึ่งนิ้วก็คือด้านหน้าเสร็จนะคะ ด้านหลัง ช่างใช้เมจิกสีแดงนะคะจะได้ดูแตกต่าง จากเป้ายื่นด้านหน้าเราก็วัดออกมาสองนิ้วครึ่ง แล้วเราก็วัดลงครึ่งนิ้ว จากมุมนะคะวัดเข้าครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นยางก็อยู่ในจุดนี้เลยนะคะ ตรงเอวก็วัดเข้ามาสองนิ้ว ถ้าเป็นยางก็วัดเข้ามานิ้วครึ่ง ตีมาค่ะเป็นเป้าด้านหลัง จากเส้นเอวเราก็จะวัดขึ้นหนึ่งนิ้ว จุดนี้ก็จะปรับขึ้นปรับลงได้นิดหน่อยนะคะ โค้งเป้าหลัง ก็จะใช้สะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยค่ะ ส่วนมากกางเกงผู้หญิงเนี่ยแบบไม่ค่อยเยอะนะคะแต่คือเน้นทรงสวย แต่ถ้าสร้างเป็นกระดาษ pattern นะคะ ตัวหนึ่งบางทีตัดหลายตัวเลยนะคะ pattern เดียว คือเน้นทรง วัดเป้า สิบนิ้วสาม ยี่สิบหก ลงมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เขาจะปรับขึ้นปรับลงได้นิดหน่อย แต่ก็จะไม่เคยลงมาต่ำจากเส้นเอวนะคะ อันนี้คือไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ดูเอานะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ ของช่างก็จะมีประมาณสามสูตรนะคะ ไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ ใหญ่ก็จะประมาณ สี่ เอ็กซ์ แอล เอวก็จะอยู่ที่ สามสิบหก สะโพก สี่สิบหก สะโพก สี่สิบหก เนี่ยบางทีจะวัดยากเนาะ อ้วน เราก็จะใช้สะโพกหาเป้าเลยนะคะ จากริมกระดาษก็เข้ามา ห้า นิ้วค่ะ ห้า นิ้วค่ะ ตีตรงมาเลยค่ะ เป็นเส้นเป้านะคะ ตีตรงมาเป็นเส้นเอว อันนี้สะโพกใหญ่เราก็จะใช้หา สี่สิบหก สะโพกนะคะ อันนี้คือ เอว สี่ เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ห้า เอ็กซ์ แอล คือไซส์ใหญ่ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นสูตรนี้ สี่สิบหก หารด้วยสาม ลบด้วยสามนิ้วนะคะ ลบด้วยสามนิ้ว เพราะว่าเป้าเริ่มยาวนะคะ ก็ได้ สิบสอง นิ้วสาม เราปัดขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ สิบสอง นิ้วครึ่ง ปัดจะได้คิดง่ายๆนะคะ ปัดเศษ สิบสอง นิ้วครึ่ง สิบสอง นิ้วครึ่ง ได้แล้วเราก็ตีมาค่ะ เป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้าตัวเนี้ย คือจากเอวลงมาเนี่ย เขาเริ่มยาว เพราะว่าไซส์อ้วน เราจะวัดขึ้น สามนิ้ว สามนิ้ว ตีมาเป็นเส้นสะโพก เป้ายื่นด้านหน้าใช้ หนึ่ง นิ้วกับสามกระเบียด ขาดไปสองขีดสองนิ้วนะคะ คือเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยจะไม่เกินจากสองนิ้ว ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งนิ้วสามกระเบียด ไม่เกินสองนิ้วนะคะ จากมุมก็ขึ้นมา หนึ่งนิ้ว เข้าครึ่งนิ้วนะ เราก็ลงครึ่งนิ้ว ตอนนี้ดูในเป้าด้านหลัง วัดออกมาสามนิ้ว วัดลงครึ่งนิ้ว จากมุมแล้วก็เข้าครึ่งนิ้ว ถ้าเป็นยางก็อยู่มุมนี้เลยนะคะ จากเอวก็เข้ามา ถ้าเป็นยางก็นิ้วครึ่ง เกล็ดตายก็สองนิ้ว ตีมาเลยค่ะ ขึ้นหนึ่งนิ้ว อันนี้ก็ตีมาค่ะ เป็นเป้ายื่นด้านหลัง โค้งเป้าด้านหลังนะคะ ก็จะใช้ประมาณสะโพกกับเป้ายื่นด้านหน้า จากมุมขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ ลองวัดเป้าดูไซส์ใหญ่ ว่าจะได้เป้าเท่าไหร่นะคะ สิบสองนิ้วกับสามกระเบียด ได้เป้าสามสิบเอ็ดนิ้ว สำหรับไซส์นี้ก็กำลังดีนะคะ เพราะว่าอันนี้ใต้ขอบนะคะ สามสิบเอ็ดนิ้วใต้ขอบ วิธีการหาเป้าแต่ละไซส์นะคะ สามสิบเอ็ดนิ้วใต้ขอบ ก็เรียบร้อยนะคะ สูตรการหาเป้า ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ